สาม สอง
ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาในเดือน สิงหาคม สองห้า หกแปด นะครับเป็นอย่างไรตั้งใจฟังให้ดี ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนแล้วดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแต่ว่าจะย้ายออกไปช่วงปลายสิงหาไปแล้วแต่ว่าในช่วงต้นสิงหาเนี่ยยังคงอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นราชาโชคแล้วก็มีความ สำเร็จความโชคดีต่างๆหาทรัพย์สินเงินทองได้ง่ายติดต่ออะไรก็มักจะได้รับการสนับสนุนมีคนให้การสนับสนุนตลอดไปไหนก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้พบเห็นเพราะดาวศุกร์นอกจากเป็นราชาโชคแล้วได้ปทุมเกณฑ์ด้วย นะครับไปไหนก็เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ นะฮะมีแต่คนให้การยอมรับอยากจะคุยด้วย หนึ่งถึงห้า ไม่ค่อย happy นักนะครับมีอุปสรรคไม่ได้อย่างหวังสุขภาพร่างกายต้องระวังให้ระวังปากเสียงภายในบ้าน หนึ่งถึงห้า สิงหาคม หกถึงสิบ happy มีความสำเร็จราบรื่นทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า การเงินการทองจะดีเงินทองไหลมาเทมา ติดต่ออะไรก็ได้ผลดีมาก สิบหกถึงยี่สิบ มีความสำเร็จในการตัดสินใจอะไรต่างๆหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้มันผลิดอกออกผลเป็นกำไรกำไรเป็นสิ่งที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นความรักอื่นๆนิดๆนะครับไม่ค่อยสบายใจหงุดหงิดอารมณ์เสียในเรื่องความรักไม่ค่อย happy นักแล้วก็จะมาสบายใจ happy ขึ้นก็คือ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับที่ถ้าเกิดผมดูจากภาพโดยรวมแล้วถือได้ว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีนะของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีช่วงต้นต้นเดือนแล้วก็ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรช่วงนี้แหละครับที่มีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ในภาพทั้งหมดแล้วก็นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ดีดาวเสาร์ได้เดินถอยหลังไปร่วมอยู่กับดาวราหูเป็นการเดินที่เขาเรียกว่าเดินวิปริตนิดหนึ่ง นะครับไปลอยเด่นอยู่ในเรือนการงานก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของงานที่ต้องลงทุนลงแรง มีความสำเร็จในแง่ของการได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็ใครที่ทำงานทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้ลูกค้าเก่าๆเคย ดีลกันอยู่แล้วหายหายไปก็น่าจะติดต่อกลับมาซื้อขายกันได้ในช่วง เดือนสิงหาคม ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องถือได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ นะจะเป็นเดือนที่คุณนะครับมีความปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจขึ้นแต่ไม่นับช่วงต้นเดือนนะต้นเดือนนี้ไม่ค่อย happy แล้วก็ช่วงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรช่วงนั้นนะที่จะไม่ค่อย happy นอกนั้นแล้วถือได้ว่ามีความปลอดโปร่งใจมีความสบายใจ happy กว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งให้ความหมายกับชะตาของคุณมากนั่นคือดาวพุธ ดาวพุธย้ายในช่วงประมาณเอ่อต้นต้นสิงหาคมนะนะครับรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงปลายสิงหาคมที่จะย้ายเข้ามาหาจักรแล้วก็ราชาโชคช่วงนั้นการเงินการทองน่าจะดีทีเดียวหยิบจับอะไรก็ได้ผลแต่จริงๆแล้วภาพโดยรวมถือว่าการเงินดีอยู่แล้วในช่วงสิงหาคมสำหรับชาวลัคนาราศี พฤษภนะอย่าลืมนะครับกดติดตามดูดวงดีนะครับ By Today ไว้ในทุกช่องทางนะครับนี่อัดคลิปก็ต้องฉีดน้ำหอมมาเนี่ยซินแสหมิงเนี่ย <laughs> นะครับขอให้โชคดีนะครับหอมจริงๆนะครับขอให้โชคดีคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการนะอย่าลืมกดติดตามดูดวงดี by ที วี แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียของ ซินแสหมิงนะครับท่านใดนะครับอยากจะได้ กลิ่นหอมที่นำมาซึ่งเขาเรียกว่าพลังงานที่ดีให้กับตัวเองนะครับน้ำหอมจากดวงดีนะครับตรงนี้เลยที่คุณเห็นผมชี้อยู่เนี่ยนะครับดีมากซินแสหมิงยังชอบเลยฉีดอยู่ประจำขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล